ก็สวัสดีนะคะ เด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็มาเรียนกับครูนกนะคะ เช่นเคยค่ะ ในรายวิชานะคะ วิทยาศาสตร์ค่ะ เรื่องการดำรงพันธุ์นะคะของสิ่งมีชีวิตนะคะ หรือเรียกอย่างว่าพันธุกรรมนะคะภาษาอังกฤษก็เรียกว่าเป็น genetics นะคะ ซึ่งนะคะเราก็จะได้ทราบเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ อันแรกเลยนะคะ ในภาพสไลด์ตัวอย่างนะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่านะคะ ดอกที่คุณครูเอาเพิ่มขึ้นมาคืออะไรคะ อ่าอันนี้คือ ดอกชบานะคะ ซึ่งดอกชบาเนี่ยถ้าเรานะคะรู้ได้อย่างไรว่าเป็นดอกชบา ก็คือมีลักษณะเป็นกลีบออกมาใช่ไหมคะ บางทีก็จะเป็นสีแดงบ้างนะคะ หรือบางทีก็อาจจะเป็นสีอื่นที่ไม่ใช่สีแดงหรือว่าสีชมพูแบบนี้นะคะ ซึ่งลักษณะแบบนี้นะคะ เราจะเรียกว่าเป็นการถ่ายทอดนะคะ ลักษณะทางพันธุกรรมนะคะ ซึ่งก็คือจะมีต้นของที่เป็นแบบว่าต้นแม่ใช่ไหมคะ ถ่ายทูเอ่อขอโทษค่ะ ถ่ายทอดนะคะ ให้ไปยังรุ่นลูกแบบนี้ค่ะ ซึ่งลักษณะการถ่ายทอดแบบนี้นะคะ เราเรียกว่าเป็นการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมนะคะ ต่อมาค่ะ เขาบอกว่านะคะ ลักษณะการถ่ายทอดทางพันธุกรรมเนี่ย มันไม่ได้เกิดขึ้นแค่มนุษย์เท่านั้นนะคะ มันยังสามารถนะคะ เกิดขึ้นได้ทั้งในสัตว์แล้วก็ในพืช ถ้าอย่างตัวอย่างในภาพนะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าในเรื่องของสัตว์เนี่ย เราสังเกตเห็นได้ได้ง่ายเลยก็คือลูกหมาใช่ไหมคะ ถ้าสมมุติว่าเป็นลูกของมันเนี่ย เราจะสังเกตจากตัวไหนคะ จากตัวที่เป็นของแม่มันหรือว่าพ่อมันใช่ไหมคะ ลักษณะของสีอย่างเงี้ยค่ะ หูอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ไหมคะ เหมือนในภาพที่คุณครูยกตัวอย่างใช่ไหมคะ แม่ของเขาเป็นไงคะ เอ่อ พ่อก่อนสิ พ่อของเขามีลักษณะเป็นไงคะ หางทำไมงอน มีทำไมคะ ปากมอมใช่ไหมคะ ก็คือดำๆตรงจมูกเนาะ ขนก็จะเป็นสีน้ำตาลอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ออกลูกออกมาเป็นไงคะ ลักษณะของลูกของเขาเนี่ยก็จะไหมที่เหมือนกับพ่อแม่เลยก็คือทำไมคะ ปากมอมอย่างเงี้ยค่ะ ลักษณะคล้ายกันเขาเรียกว่าลักษณะแบบเนี้ยคือการถ่ายทอดลักษณะพันธุกรรมนะคะ ในมนุษย์เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าเราสังเกตนะคะ พ่อแม่ของเรานะคะ เช่น ผมหยิก สีผิว ดวงตาแบบนี้ค่ะ ดวงตาของคนเราเนี่ยมันไม่ได้มีแค่สีดำนะคะ บางคนก็จะมีดวงตาที่เป็นทำไมคะ สีน้ำตาลอย่างเงี้ยค่ะ อย่างชาวต่างประเทศนะคะ หรือ foreigner ต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีดวงตาที่เป็นสีฟ้าแบบนี้ค่ะ ด้วยลักษณะทางพันธุกรรมของเขานะคะ ก็จะมีการถ่ายทอดมา ซึ่งการที่เราสามารถเห็นลักษณะที่แตกต่างไม่ว่าจะเป็นสีผิวผมหรือดวงตาแบบนี้ค่ะ มันจะมีสิ่งสิ่งหนึ่งนะคะ ที่เราเรียกว่ายีนนะคะ ยีนเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดนะคะ ลักษณะทางพันธุกรรมนะคะทำให้เราเนี่ยถ่ายทอดออกมาเป็นตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นผมสีผิวส่วนสูงอะไรแบบนี้ค่ะนะคะ ดังนั้นนะคะมาดูค่ะ ลักษณะทางพันธุกรรมของพืชนะคะ สัตว์แล้วก็มนุษย์เนี่ยจะสังเกตได้ว่านะคะจะมีลักษณะที่ทำไมคะเฉพาะของมัน เช่น ลักษณะของต้นตะบองเพชรก็จะมีลักษณะเป็นไงคะมีหนามใช่ไหมคะแล้วก็ไม่มีใบนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมักเกิดที่ไหนคะบริเวณทะเลทรายนะคะเป็นส่วนมากนะคะ หรือง่ายๆเลยใกล้ตัวเราเป็นไงคะหมาอ่ะถ้าพูดอย่างสุภาพหน่อยก็เป็นไงสุนัขอ่ะสุนัขใช่ไหมคะอย่างลักษณะที่เห็นง่ายๆเลยโกลเด้นอ่ะโกลเด้นเนี่ยมันจะมีลักษณะเป็นไงคะตัวใหญ่ขนฟูพองใช่ไหมคะน่ารักเนาะอ่าแบบนี้ค่ะนะคะก็จะเป็นการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมเหมือนกัน หรือในกรณีนะคะอย่างครอบครัว ในภาพใช่ไหมคะก็จะเป็นครอบครัวชาวจีนใช่ไหมอ่ะอย่างครอบครัวชาวจีนเนี่ยลักษณะที่เราเห็นเนี่ยชาวจีนก็จะมีลักษณะสีผิวเป็นไงคะสีขาวออกเหลืองๆเนาะอ่าหรือว่าบางทีเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นไงคะเอ่อบางคนก็เป็นไงดวงตาจะเป็นสีน้ำตาลหรือสีดำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเรียกลักษณะแบบนี้ก็คือลักษณะทางพันธุกรรมนะคะไม่ว่าจะเป็นสีผิวหน้าตา นะคะลักษณะของเล็บของสัตว์ต่างๆหรือว่าขนของสัตว์แบบนี้ค่ะเขาเรียกว่าเป็นลักษณะทางพันธุกรรมเนาะ ดังนั้นเนี่ยนะคะเวลาเขาจะถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมเนี่ยเขาก็จะมีสิ่งสิ่งหนึ่งที่ควบคุมซึ่งคุณครูบอกไปแล้วเนาะในต้นคาบนะคะเราจะเรียกว่าเป็นยีนนะคะยีนเนี่ยจะเป็นตัวควบคุมลักษณะทางพันธุกรรมนะคะทำให้เนี่ยสามารถถ่ายทอดนะคะจากรุ่นพ่อนะคะไปยังรุ่นลูกได้นะคะซึ่งลักษณะแบบนี้นะคะก็เกิดขึ้นได้ทั้งในพืชในสัตว์แล้วก็ในคนอย่างในสไลด์นี้นะคะเวลาเราเห็นลักษณะทางพันธุกรรมของพืชเนี่ยนะคะเราสามารถสังเกตได้จากอะไรบ้างนะคะเช่นนะคะลักษณะของลำต้นมันอย่างเงี้ยค่ะลักษณะของใบนะคะรูปร่างสีหรือว่ากลิ่นของดอกเช่นอย่างเด่นๆเลยในฤดู ฤดูหนาวอย่างนี้ดีกว่าเด่นๆเลยนะคะกลิ่นของมันนะคะเป็นเอกลักษณ์มากนะคะพอฤดูหนาวปุ๊บจะมีกลิ่นนี้มาเลยนักเรียนคิดว่ามันคือดอกอะไรคะ อ่าเก่งมากค่ะมันคือ ดอกตีนเป็ดใช่ไหมคะบางคนก็อาจจะบอกว่ามันคือกลิ่นที่หอมบางคนก็อาจจะรู้สึกว่ามันพอดมไปมากๆก็ทำไมเวียนหัวซึ่งลักษณะกลิ่นแบบนี้นะคะมันเป็นการถ่ายทอดทางพันธุกรรมของพืชเหมือนกันนะคะ เออนะคะหรือว่าลำต้นของมันอย่างเงี้ยใบของมะม่วงอย่างเงี้ยเราก็จะสังเกตเห็นได้ว่านะคะถ้าเราปักนะคะหรือว่าเอากิ่งหรือว่าเอาลูกของมันเนี่ยไปทำไมคะปลูกต่อเงี้ยค่ะลักษณะของมันก็จะมีลักษณะเนี่ยที่คล้ายๆนะคะกับต้นของแม่มันเหมือนกันนะคะ เหมือนที่คุณครูพูดเลยนะคะ อย่างแรกถ้าเราดูการถ่ายทอดลักษณะของพืชเนี่ยเราสังเกตได้ง่ายๆเลยจากรูปของใบนะคะ ซึ่งใบของพืชเนี่ยก็จะมีลักษณะแตกต่างกันไปเลยนะคะ เช่นใบมะม่วงก็จะเป็นรูปทรงไข่เนาะ เรียวยาวปลายแหลมใช่ไหมคะ หรือว่าอย่างใบขนุนเนี่ยก็จะเป็นรูปแบบทรงไข่เหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้เรียวยาวเหมือนใบมะม่วงใช่ไหมคะ แล้วก็ถ้าเป็นใบพลูมันก็จะมีลักษณะเป็นรูปหัวใจหรือว่าถ้าเป็นใบตำลึงอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีลักษณะเป็นรูปเหลี่ยมๆนะคะ อย่างใบบัวนะคะ ก็จะเป็นลักษณะเหมือนทรงกลม บางทีบางคนก็มองเป็นรูปอะไรคะ หัวใจได้เหมือนกันนะคะ ลักษณะทางพันธุกรรมของสัตว์นะคะ อันนั้นคือเราพูดถึงเรื่องของพืชใช่ไหมคะ มาดูสัตว์บ้างค่ะ สัตว์เนี่ยนะคะ เราสามารถสังเกตลักษณะการถ่ายทอดได้จากอะไรบ้างคะ คุณครูอธิบายเบื้องต้นไปแล้วเนาะ ก็จะมีเรื่องของขนนะคะ ดวงตา ลักษณะรูปร่างของเขานะคะ อาจจะเป็นขนเกรียนนะคะ หรือว่าขนฟูปุกปุยอย่างเงี้ยค่ะ ดวงตาของเขาอย่างเงี้ยค่ะ บางพันธุ์นะคะ แพงมากเนาะ มัน import มาจากต่างประเทศนะคะ ก็จะมีดวงตาที่เป็นสีฟ้าก็มีนะคะ หรือบางทีเนี่ยดวงตาของเขาก็ จะพิเศษกว่าหมาอื่นๆนะคะ ลักษณะด้วยความที่มันมาจากต่างประเทศอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าไซบีเรียนอย่างเงี้ยค่ะ ก็สังเกตได้ง่ายนะคะ หูนะคะ หรือว่าหางของมันอย่างเงี้ยค่ะ ก็ล้วนแต่เป็นลักษณะนะคะ ทางพันธุกรรมเหมือนกันนะคะ แต่ที่เห็นชัดๆเลยเนี่ย การถ่ายทอดพันธุกรรมของสัตว์เนี่ยนะคะ เช่นสุนัขเนี่ยเราจะสังเกตเห็นได้ง่ายนะคะ เพราะมันเป็นลักษณะโครงสร้างใหญ่หรือว่าพวกที่เป็นสิงโตอย่างเงี้ยอ่ะสัตว์สัตว์ประเภทใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะสังเกตเห็นได้ง่ายว่ามันมีการถ่ายทอดทางลักษณะทางพันธุกรรมนะคะ จากพ่อแม่เนี่ยไปสู่รุ่นลูกได้ชัดเจนเนาะ ลักษณะของสุนัขเป็นไงคะ สุนัขพันธุ์ไทยหลังอาเป็นไง ปากมันก็จะมีลักษณะของหลังเห็นไหมคะ เออ เหมือนในภาพเลยนะคะ แล้วหางของมันเป็นไงฟูเหมือนโกลเด้นไหม ก็ไม่เนาะ มันก็จะเป็นขนแบบเกรียนๆนะคะ หรือว่าเออลักษณะของสุนัขอะไรคะ แคมเมเซียนใช่ไหมคะ อ่า อย่างเงี้ยค่ะ ก็ลักษณะจะเป็นจุดๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นลักษณะเฉพาะของเขาออกมานะคะ มาดูบ้างค่ะ ลักษณะการถ่ายทอดนะคะ ทางพันธุกรรมบ้างนะคะ แต่ละเชื้อชาติเนี่ยก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันอย่างชาวเอเชียของเรานะคะ ส่วนใหญ่ก็ไทยจีนก็จะมีลักษณะผมเป็นสีอะไรคะ ดำออกไปทางน้ำตาลนิดนึง ผิวก็จะเป็นแบบผิวสีเหลืองขาวใช่ไหมคะ หรือถ้าไปทางแอฟริกาอ่ะแอฟริกาบ้างนะคะ ภาพตรงกลางเลยเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไงคะ ผิวสีคล้ำผมหยิกใช่ไหมคะ ก็จะมันมาจากส่วนหนึ่งเนี่ยก็มาจากสิ่งแวดล้อมด้วยเหมือนกัน ส่วนหนึ่งก็มาจากลักษณะทางพันธุกรรมนะคะ ที่ถ่ายทอดมาจากพ่อแม่ของเขาอย่างเงี้ยค่ะ บอกว่านะคะมนุษย์เนี่ยสามารถถ่ายทอดลักษณะพันธุกรรมเนี่ยได้เช่นเดียวกับพืชและก็สัตว์นะคะ ลักษณะที่สามารถถ่ายทอดจากมนุษย์นะคะ จากรุ่นพ่อนะคะ ไปสู่รุ่นลูกได้เนี่ยเช่น รูปร่างนะคะของเรา อย่างคุณครูเนี่ยเป็นคนตัวเล็กใช่ไหมคะแม่คุณครูนกก็เป็นคนตัวเล็กอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีลักษณะตัวเล็กหรือบางครอบครัวเนี่ยเป็นคนตัวใหญ่มากเลย ด้วยโครงสร้างกระดูกต่างๆเนี่ยใหญ่เหมือนพ่อแบบนี้ค่ะนะคะ หรือว่ารูปร่างของศีรษะใบหน้าเส้นผมนะคะจมูกปากลิ้นนะคะหูนะคะความสูง ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะทุกคนจะมีลักษณะที่แตกต่างกันนะคะขึ้นอยู่กับชนชาติด้วยนะแล้วก็ลักษณะที่เรารับมาจากพ่อแม่เนาะ นะคะการถ่ายทอดแบบนี้ก็จะมีนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งค่ะเขาชื่อว่าเมนเดลนะคะเมนเดลเนี่ยเขาก็เลยเหมือนมีการทดลองค่ะโดยการใช้ถั่วลันเตานะคะเข้าไปทำการทดลองแล้วก็สังเกต ลักษณะของเมล็ดถั่วลันเตาในแต่ละรุ่นเลยเขาก็เอารุ่นแม่ของเขาใช่ไหมคะต้นดั้งเดิมเลยนะคะพ่อแม่ผสมพันธุ์กันออกมาเป็นถั่วลันเตามีลักษณะเป็นไงบ้างฟีบแบนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกกันนะคะในระดับที่อยู่ระดับมัธยมนะคะอันเนี้ยจะเรียนในสายวิทย์เนาะมันก็จะเรียนยากขึ้นไปหน่อยนะคะแต่ถ้าเราอยู่ระดับป ห้า เรารู้แค่ว่าคนที่นะคะคิดค้นนะคะการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมหรือว่าเป็นคนที่แบบว่า ทำให้เราได้เรียนเรื่องของพันธุกรรมเนี่ยก็คือเมนเดลนะคะ ซึ่งสิ่งมีชีวิตทุกชนิดนะคะเขาก็จะมีการถ่ายทอดนะคะลักษณะที่แตกต่างกันไปเนาะ ถ้าสมมุติว่านะคะตัวอย่างคุณครูเอาไก่พ่อพันธุ์ กับไก่แม่พันธุ์ผสมกันนะคะ ออกมาก็จะกลายเป็นอะไรคะ ลูกไก่หรือว่าลูกเจี๊ยบอย่างเงี้ยค่ะเหมือนในภาพนะคะบางทีลูกเจี๊ยบก็อาจจะมีอะไรคะ เอ่อถ้าสมมุติว่าไก่พ่อพันธุ์เป็นลักษณะสีขาวแม่เป็นสีขาวลูกออกมาจะเป็นสีส้มได้ไหมก็ไม่ได้ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นลูกที่ออกมาก็จะต้องกลายเป็นสีขาวอย่างเงี้ยค่ะ คุณครูนะคะมีคุณพ่อใช่ไหมเอ่อเป็นคนจีนอ่ะผิวขาวคุณแม่ก็เป็นคนจีนผิวขาวแสดงว่าคุณครูออกมาคุณครูจะต้องมีผิวเป็นสีอะไรคะ สีดำไหม อ่าเป็นสีขาวนะคะแต่ถ้าคุณครูมีพี่ใช่ไหมคะ ปรากฏว่าพี่มีลักษณะเป็นผิวที่สีคล้ำนะคะแต่ไม่ถึงกับดำแบบนี้ค่ะก็มีลักษณะที่มาจากพ่อกับแม่ผสมพันธุ์กันอาจจะเกิดจากการที่มีความผิดปกติเอ่อเขาเรียกอะไรความผิดปกตินะคะของยีนจากพ่อหรือแม่นะคะเดี๋ยวเราจะไปเรียน advance ขึ้นไปอีกเนาะว่ามียีนเด่นยีนด้อยอะไรเงี้ยค่ะแต่เราช่วงนี้ก็คือระดับป ห้า เนี่ยเราจะรู้แค่ว่าเออเมื่อเราถ่ายทอดมาจากพ่อแม่เนี่ยรับมาจากพ่อแม่มีอะไรบ้างลักษณะโครงหน้าอย่างเงี้ยค่ะตานะคะสีผมคิ้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ นั้นเนี่ยลักษณะง่ายๆเลยนะคะ ในครอบครัวของเราเนี่ยนะคะ ถ้าเราสังเกตเห็นเนาะที่ง่ายๆเลยก็คือรูปหน้าเลย บางคนเนี่ยใบหน้าของบางคนก็จะลักษณะคล้ายพ่อ บางคนก็จะคล้ายแม่แบบนี้ค่ะ หรือว่าผิวพรรณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผิวคล้ำผิวดำอะไรเงี้ยค่ะ ดวงตาจมูกนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ให้นักเรียนนะคะ กลับไปสังเกตเนาะใบหน้าของตนเองว่าคล้ายคุณพ่อหรือว่าคุณแม่นะคะ แล้วก็ไปสังเกตนะคะ พืชที่อยู่รอบๆบ้านตัวเองว่าเฮ้ยอันนี้อาจจะเป็นแบบว่าต้นมาจากอันนี้พ่อมันหรือเปล่าหรือแม่มันหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ ลักษณะนะคะ ของภายนอกของมันไม่ว่าจะเป็นลักษณะของใบลำต้นต่างๆนะคะ อืมอันนี้ก็เหมือนกันนะคะ คุณครูก็ให้นักเรียนดูตัวอย่างในภาพเนาะอาจจะแบบว่าเป็นการถ่ายทอดลักษณะพันธุกรรมจากพ่อแม่ใช่ไหมคะ พ่อแม่ก็มาจากใครปู่ย่าตายายอย่างเงี้ยค่ะนะคะ แล้วก็ถ่ายทอดมาสู่เรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นการเน้นย้ำอีกทีนึงเนาะว่าลักษณะที่สามารถถ่ายทอดจากพ่อแม่มายังลูกได้นะคะ เราจะจัดว่าเป็นลักษณะทางพันธุกรรม เช่น ความสูง สีผิว หนังตา ติ่งหูนะคะ ลักยิ้ม การห่อลิ้น หรือว่าเส้นผมนะคะ นักเรียนเคยลองห่อลิ้นไหมเออ ลองไปทดสอบกับคุณพ่อคุณแม่ดูนะคะ อย่างคุณครูเนี่ยห่อลิ้นได้นะคะ คุณแม่คุณครูอ่ะห่อลิ้นไม่ได้ แต่คุณพ่อเนี่ยสามารถห่อลิ้นได้แบบนี้ค่ะ หรือว่ายายอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ลองไปเล่นดูเนาะว่าการห่อลิ้นเราสามารถห่อลิ้นได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีติ่งหูไหมหรือว่าไม่มีติ่งหู มีลักยิ้มไหมหรือว่าไม่มีลักยิ้มอย่างเงี้ยค่ะ ผมอาจจะเป็นผมเส้นใหญ่หยิก หรือว่าผมเส้นเล็กอะไรแบบนี้นะคะ ตัวอย่างให้นักเรียนได้ดูเนาะ เช่นความสูงความเตี้ย ผิวขาวผิวดำใช่ไหมคะ ผมหยักศกผมยืดตรงนะคะ ไม่ได้รวมถึงการไปเข้าร้านเสริมสวยแล้วผมตรงสไลด์มานะคะ เราต้องถามพ่อแม่เราก่อนเนาะว่าความจริงแล้วพ่อแม่เราเนี่ยเป็นผมลักษณะแบบไหนอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวนักเรียนจะแอบไปน้อยใจว่าเอ้ยฉันไม่ใช่ลูกพ่อแม่อย่างเงี้ยนะคะ ก็ไม่ใช่เนาะ อันนั้นเป็นสิ่งแวดล้อมภายนอกนะคะ หรือว่าหน้าผากของเรานะคะ มีเชิงผมมีลายผมหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะของการถ่ายทอดนะคะ ลักษณะทางพันธุกรรมเหมือนกันค่ะ เลยเหมือนที่ครูอธิบายไปแล้วเลย การห่อลิ้นเห็นไหมคะ ห่อลิ้นได้ ห่อลิ้นไม่ได้ หนังตาชั้นเดียว ตาสองชั้น มีลักยิ้มหรือเปล่า หรืออีกแบบหนึ่งอันนี้นิ้วโป้งคุณครูก็ทำไม่ได้เหมือนกันค่ะ นิ้วโป้งแบบงอได้ค่ะ มันจะแบบว่าโค้งเลยอะแล้วบางคนก็คืองอไม่ได้ก็คือจะตั้งตรงอย่างเงี้ยค่ะ ลักษณะนะคะ เป็นลักษณะของการถ่ายทอดทางพันธุกรรม บางลักษณะเนี่ย บางคนอาจจะมี บางคนอาจจะไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นนะคะสรุปได้ว่านะคะการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของเราเนี่ยสามารถถ่ายทอดได้จากพ่อแม่นะคะไปสู่ลูกนะคะซึ่งไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์พืชเนี่ยก็มีการถ่ายทอดลักษณะพันธุกรรมเหมือนกันนะคะซึ่งผู้ที่คิดค้นนะคะไม่ใช่ค้นคิดนะคะหรือว่าค้นพบเนี่ยนะคะลักษณะทางพันธุกรรมแบบนี้ก็คือใครคะเมนเดลนะคะเขาก็จะมีการสร้างกฎขึ้นมาโดยการทดลองจากถั่วลันเตาใช่ไหมคะลักษณะของถั่วลันเตาไม่ว่าจะเป็น ลักษณะของสีต้นสีดอกใช่ไหมคะหรือว่าเมล็ดของมันแบบนี้นะคะซึ่งการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมถ้าเป็นของสัตว์เนี่ยเราก็สังเกตได้จากรูปร่างขนใช่ไหมคะดวงตาเล็บมืออย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเป็นของพืชก็สังเกตได้จากลักษณะของใบ ลำต้นใช่ไหมคะเออนะคะแต่ถ้าเป็นของคนเช่นรูปร่างเหมือนกันสูงเตี้ยอะไรเงี้ยค่ะผิวพรรณนะคะดวงตา สีผิวอะไรเงี้ยผมนะคะ อันนี้ก็นะคะ จบเกี่ยวกับเรื่องของการดำรงนะคะพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตหรือว่าพันธุกรรมหรือว่าจีเนติกนั่นเองนะคะซึ่งถ้าจบบทเรียนแล้วนะคะคุณครูเนี่ยจะทิ้งลิงก์นะคะเป็นแบบทดสอบท้ายบทเรียนนะคะเพื่อเป็นการทดสอบว่านักเรียนเนี่ยมีความเข้าใจในเรื่องนี้หรือเปล่านะคะถ้าหากนักเรียนมีข้อสงสัยอะไรนะคะก็สามารถนะคะทิ้งข้อคำถามไว้ได้นะคะเดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะไปตอบนะคะในไลน์กรุ๊ปให้นะคะ แล้วถ้านะคะมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นคุณครูนกไปก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ